อ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ คลิปวิดีโอรีวิวนะฮะเจ้าสาย สายบลูทูธนะสาย wireless นะครับ กับเจ้า FIIO นะฮะ LC-BT หนึ่ง ของเรานะฮะ ก็สำหรับเจ้า FIIO LC-BT หนึ่ง ตัวนี้นะฮะผมก็ได้ซื้อมาเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ทดลองใช้เป็นเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ละนะครับ จึงตัดสินใจนำมารีวิวนะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มนะคลิปวิดีโอลงไปในช่องบ้างนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเนาะแล้วก็ คนรีวิวกันน้อยมากด้วยนะครับผมนะ ก็เกริ่นก่อนเลยว่าเหตุผลที่ซื้อมานะครับ เพราะว่าต้องการที่จะ คงนะฮะคงอ่าเขาเรียกว่าคง ear training นะครับ หรือว่าการทำให้หูตัวเองเนี่ยชินอยู่กับเสียงที่มันมีความแฟลตไว้นะครับผมซึ่ง เจ้าหูฟังตัวก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อมาออกกำลังกายเนี่ยไม่ตอบโจทย์เนาะเพราะว่าหลังๆมาก็คือมีการใช้หูฟังบลูทูธเนี่ยในชีวิตประจำวันเยอะขึ้นนะครับผมแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่าเราใช้เจ้า Beats Flex มากเกินไปจนทำให้หูเราเพี้ยนนะเราก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าสายตัวนี้มานะเพื่อที่จะใช้กับหูฟังมอนิเตอร์ของเรานะซึ่งเป็นขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ เนาะ ก็ สำหรับเจ้าสายหูฟังตัวนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะชื่อก็คือตามนี้เลยนะ FIIO LC-BT หนึ่ง เนาะ ราคาเนี่ยสงวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท กลมๆก็ สี่ร้อยเลยรวมค่าส่งค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะครับ ก็เป็นสายนะครับที่ออกแบบมานะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถ custom นะฮะหูฟังที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้สามารถเป็นหูฟังบลูทูธได้นั่นเองนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีในเซ็ตนะก็จะมีแค่สายนะครับ ก็รีวิวเรื่อง unboxing เนี่ยผมว่าไปหาดูตามเว็บก็ได้ภาพมันชัดกว่าวิดีโอนะ ก็อาจจะเห็น detail เยอะกว่านะ ก็จะมีซองมาให้นะครับ มีกล่องแล้วก็จะมีคู่มือนะ แล้วก็ตัวสายหูฟังนี่ไม่เกี่ยวนะ หูฟังนี่ของผมแยกกัน นะครับ แล้วก็จะแถมสายชาร์จมาให้ สอง เส้นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จแบบ docking แบบนี้นะครับ ผมสามารถชาร์จกับหูฟังด้วยการเอามาแปะแบบนี้นะครับ ก็ ก็เหมือนกับพวกหูฟัง True Wireless ทั่วไปนี่แหละครับผม เจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกได้นะ เพราะฉะนั้นเรื่องรูเสื่อมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็มีปัญหาก็จะมีปัญหาเรื่องสนิมขึ้น หน้าสัมผัสแทนนั่นเองนะครับ ก็ถามว่ามันดีกว่า สายหูฟังปกติยังไงบ้างนะครับอ่ะผมเทียบให้เลย อันนี้คือสายสต็อกของหูฟังเส้นเดิมนะ เส้นนี้ก็คือหูฟังตัว เอ ดี วี นะที่ผมเพิ่งซื้อมาไม่นานนี้เหมือนกัน นะครับอ่านี่คือสายหูฟังสต็อกเดิมนะ นี่คือสายใหม่ พอเปลี่ยนเรียบร้อยเดี๋ยวสังเกตดูครับ นี่คือขนาดสายสต็อกเดิมนะฮะ อ่า มีแค่สายสต็อกนะ นี่คือบลูทูธนะ ขนาดยังเยอะยังใหญ่กว่าเลยไม่มีหูฟังด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม เรื่องการสวมใส่ก็สบายกว่าอยู่แล้วนะครับคล่องตัวกว่าไม่ต้องมาเกะกะพะรุงพะรังเรื่องสายเนาะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอ่า microphonic ต่างๆนะเวลาเรา อ่าใช้ในชีวิตประจำวันอาจจะเดินไปนู่นไปนั่นไปนี่อย่างเงี้ยครับก็จะมีเขาเรียกว่าเสียงเสียง microphonic ก็คือเสียงที่สายไปกระทบกับเสื้อผ้าเรา แล้วก็มีเสียงส่งขึ้นไปที่หูนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือจะหายไปเลยนั่นเอง นะครับก็มีข้อดีมากมายนะครับแต่ว่าก็แลกมากับข้อเสียบางอย่างบางประการเหมือนกันนะครับ ก็หลักๆเลยถ้าเป็นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยข้อเสียหลักๆเนี่ยคือมันต้องชาร์จแบตแต่ก็ไม่ต้องกลัวครับมือถือเราก็ต้องชาร์จเหมือนกัน นะครับก็แบตเจ้าตัวนี้ก็อยู่ได้นานอยู่พอสมควรนะฟังเพลงอย่างเดียวก็อยู่ประมาณสักเจ็ด เจ็ดไม่ถึงเจ็ดอะประมาณสักห้าถึงหกชั่วโมงได้นะครับเท่าที่ลองนะ แล้วก็ สามารถชาร์จได้เร็วมากนะสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็เต็มละนะครับแล้วก็ สามารถทำอะไรได้หลายหลากมากมายนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับรุ่นน้องเขาเนาะก็ตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาทตอนนั้นคือ FIIO LC-BT ธรรมดานะ ส่วนตัวนี้คือ FIIO LC-BT สอง นะหน้าตาแทบจะก๊อปกันมาเลยนะต่างกันนิดเดียวตรงจะงอยข้างหลังนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือให้ความรู้สึกที่มันหรูหรากว่านิดหน่อยนะครับ ก็มีจำหน่ายอยู่ทั้งรูปของ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ แล้วก็สองพินนะครับผมสามารถไปศึกษาดูได้นะ ก็สำหรับเจ้าสายตัวนี้สามารถที่จะรับหูฟังได้ที่ impedance ประมาณที่เขาบอกว่ามันรับได้ก็คือประมาณ สิบหกถึงหนึ่งร้อย แต่ว่า suggest จริงๆอ่ะไม่ควร ผมว่าสัก สามสิบสอง นี่ก็เต็มกลืนละนะครับส่วนใหญ่จะมันส่วนใหญ่หูฟังจะอยู่ประมาณขั้นเนี่ยสามสิบสอง หก หกสิบสี่ ก็ยังไหว นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่สู้เท่าไหร่นะครับ ก็ คิดว่านั่นแหละหูฟังปกตินั่นแหละครับพวก Shure พวกอ่า เค ซี พวกนู่นนี่นั่นที่เป็นของ FiiO ที่เป็นหูฟังจีนอะผมว่าสบายนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับมีความสามารถอะไรบ้างนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะรับ Codex ได้ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ เอส บี ซี นี่เป็นเรื่องปกติอยู่ละรับได้อยู่ละนะครับทุกทุก device ต้องสามารถรับ เอส บี ซี ได้นะครับแล้วก็เป็นเป็น codec ที่ห่วยที่สุดเนาะ สามารถรับของ Apple ได้นะครับอย่าง เอ เอ ซี เนาะก็จะเป็นตัว codec ที่ เลิศที่สุดนะของ Apple ตอนนี้นะคือ เอ เอ ซี เนาะ เอ ที พี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เอ ที พี เอ็กซ์ Low Latency เหมาะสำหรับการเล่นเกมด้วยนะครับผมสามารถเลือก codec ได้ตามใจชอบเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกแล้วโทรศัพท์คุณหรือว่าอุปกรณ์ส่งสัญญาณคุณไม่รับมันก็จะไม่ดังแค่นั้นเองนะครับผม ก็พอเราเลือก codec มันก็จะมีไฟนะฮะทีนี้ต้องศึกษาจากตัวคู่มือดีๆนะไฟแต่ละแบบแต่ละสีก็จะเขาเรียกว่าสื่อถึง codec แต่ละแบบนะครับ ข้อดีของมันหลาย ๆ อย่างมันมีเยอะมากเลย เวลาเวลาเราเปิดเราปิดอ่ะมันจะมีเสียงที่เป็นเสียง voice อะครับว่า pairing เครื่องเปิดเครื่องปิดเงี้ยมันจะมันจะไม่ใช่แบบเสียงตื้อดึงตื้อดึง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 อะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่เสียงแบบนี้คือทำให้เวลาใช้งานอ่ะค่อนข้างจะดีพอสมควร เพราะว่าไกด์เวลาเราเปิดปิดเครื่องอ่ะมันพูดเป็นคำพูดมาเลยใช้มันดีมากนะครับ แล้วก็สั้นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ the blue อะไรนะ your Bluetooth is ready to อะไรเนี่ยไม่ใช่ละนะครับ ก็อันเนี้ยถือว่าเป็นเป็นหูฟังอ่าเขาเรียกยังไงหูฟัง wireless ที่ดีไซน์ออกมาให้ใช้งานง่ายพอสมควร แล้วก็ flexible กับอะไรหลาย ๆ อย่างพอสมควรนะครับผม ก็เดี๋ยวอันนั้นเลยเลยไปไกลละนะครับ คร่าวๆเนาะก็รีวิวว่าเห็นหน้าตามันละนะครับ ตรงนี้นะครับ จริงๆก็สามารถไปรีวิวตามช่องต่างๆนะ ตัวหูฟังตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว เอ ดี วี เนาะของผมตัวเดิมที่ผมมาใช้นะ ก็เป็นหูฟังมอนิเตอร์นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือต้องการเสียงที่มันแฟลตก็เลยเอามอนิเตอร์มาใช้นะครับ ผมนี่พอร์ตชาร์จนะ อันนี้ปุ่มกดนะครับผม ข้างหลังเขาจะมีเกลียวไอ้ตรงนี้มาด้วยตัวล็อกสายนะครับ เราสามารถที่จะล็อกสาย สอง เส้นเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะจำกัดนะครับจำกัดวงในการคล้องคอเราทำให้หูฟังเนี่ยอยู่ติดคอมากขึ้นเวลาห้อยเนี่ยมันจะไม่ห้อยลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เนื่องจากไมโครโฟนอ่ะมันค่อนข้างจะอยู่ใกล้ปากพอสมควร เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนตัว Bitflex ผมอาจจะมีปัญหาว่าแบบไมค์เสียงเบาเนี่ยแต่ตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะ เพราะว่าอยู่ใกล้ปากมากนะครับ แล้วก็สามารถจัดแจงได้นะฮะตัวที่เป็นตัว hook ตัวนี้ไม่สามารถปรับได้นะครับ เป็น hook ล็อกตายเนาะก็ถือว่าดีนะครับ hook ล็อกตายเพราะว่าการที่เป็น hook ล็อกตายมันหมายถึงว่าเป็นพลาสติกที่แบบอันนี้มาก ไม่เหมือนกับลวดนะลวดถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีขาดมีอะไรบ้างนะฮะเหมือนพวกของ เค ซี Gen ก่อนๆที่เป็นลวดเป็นวายมา ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ หน้าตาทรวดทรงประมาณนี้แถมซองมาให้ด้วยนะ สวยๆ อันเล็กนิดเดียวนะ ถ้าเทียบกับ อ่าเขาเรียกอะไรเทียบกับซองปกติอ่านี่คือกล่องหูฟังปกตินะ ขนาดต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ก็ของเขาเล็กเนาะก็เลยให้มาแบบมินิมอลมินิมอลแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้าสเปคตัวนี้ที่ว่าอ่านไปก็คงไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ว่ารู้ไว้หน่อยก็ดีนะครับ รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับผมก็จะเสถียรขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้นนะ แต่รู้สึกว่าตอนใช้งานก็มีปัญหาอยู่นะ ตอนแบบการ matching การส่งสัญญาณมีสะดุดมีกระตุกบ้างนะ ถ้าไม่ค่อยนิ่งนะ มีจังหวะแบบอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้ากำแพงเข้าอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาแบบรำคาญหรือว่าก่อกวนการใช้งาน เวลามันเป็นมันจะเป็นอยู่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะหายไปนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีชิป DAC นะครับเป็น เอ เค สี่สามสามหนึ่ง ก็รู้ไปก็เท่านั้นนะฮะก็ DAC DAC ก็คือ DAC นั่นแหละนะฮะ แล้วก็รองรับเทคโนโลยี Codex ทาง เอส บี ซี เอ เอ ซี เอ ที พี เอ็กซ์ เอ ที พี เอ็กซ์ แอล แอล นะก็จะเหมาะกับการเล่นเกมเนาะตัวนี้สามารถต่อกับตัวเขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันของตัว FIIO ได้ด้วยนะ คุณสามารถที่จะเข้าไปปรับเขาเรียกว่าปรับตัว codec ได้ในภายในแอปพลิเคชันเนาะ จริงๆ คุณสามารถกดปุ่มแล้วปรับ codec ได้นะ แล้วก็คุณสามารถที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เลือกอ่าพวกฟิลเตอร์ได้ มันจะมีฟิลเตอร์ให้นะครับผม ก็มีเป็นพวกเป็นเขาเรียกว่าเป็น digital noise filter ก็คือเอาไว้กรองสัญญาณที่เป็นสัญญาณจี่ต่างๆ ของพวกสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์อะครับ พวกบลูทูธมันจะชอบมีเสียงจี่เสียงฮึมอะไรเงี้ย เสียงฮึมเสียงฮัม ก็สามารถกรองทิ้งได้นะครับผมทำให้เสียงชัดขึ้นนิดหน่อย นะครับ แล้วก็มี noise cancellation ด้วยนะ เป็น ซี วี ซี noise cancellation รุ่นที่ แปด ตัวเนี้ยเป็น noise cancellation ที่แบบไม่ไม่ไม่ได้แบบช่วยเรื่องฟันการฟังมากนะครับ แต่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องการพูดคุยมากกว่า นะครับผม แล้วก็มีไฟบอกสถานะนะครับ มันจะวิบวับวิบวับตรงนี้แหละ ข้อดีของมันนะครับ เปิดอยู่ก็รู้ปิดอยู่ก็รู้นะครับผม แล้วก็ใช้ codec ไหนก็รู้นะครับ สถานะ pairing อะไรเงี้ย ไฟมี สอง ไฟแล้วก็แบบ บอกไฟอะบอกได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น codec ไม่ว่าจะเป็นสถานะ pair เปิดปิดแบตหมดไฟสามารถบอกได้ทุกอย่างเลย นะครับ เพราะฉะนั้นง่ายกับการใช้งานพอสมควรนะครับผม แล้วก็ แต่ง อี คิว ได้นะ แล้วก็สามารถนู่นนี่นั่น adapt ได้หมดเลยเหมือนหูฟังที่เป็นหูฟังบลูทูธย่านราคาแพงๆ ตามปกติได้เลยนะครับ แต่ทีนี้จะปรับ อี คิว อะไรเนี่ย มันก็ต้อง matching กับตัวหูฟังที่เรามาใช้ด้วยเนาะ เออสำหรับในช่วงแรกๆอ่ะตอนที่เราฟังไปอ่ะก็ตัวเนี้ยเป็นเป็นเป็นสายที่ต้อง burn in นิดนึงนะครับ ตอนช่วงแรกๆอ่ะแต่ฟังเราจะรู้สึกว่า ทำไมชิ้นดนตรีมันแบนแล้วก็แบบดูแบบจับมิติทิศทางอะไรไม่ได้เลยแบบดูแบบ อ่าย่านต่ำก็ดูบวมๆแล้วก็กวนไปทุกย่านเลยนะครับ ก็ burn in มันสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็จะไม่มีอาการนี้ละนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้สึกก็ดีไปสำหรับคนที่รู้สึกก็ลองทำตามแบบที่ผมบอกดูนะ คือคุณสามารถ blind test ได้เลย คุณไม่ต้องฟังอะครับ คุณ burn ไปเลย อ่ารอบแรกกับรอบที่ประมาณรอบ สี่ ห้า หก ชั่วโมงต่างกันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ธรรมดานะฮะสันดานหูอ่าอุปกรณ์จีนเนาะต้อง burn in ก่อนนะครับ ก็ นะครับ สำหรับ เรื่องการใช้งานต่างๆเนี่ยคิดว่าแต่ละคนก็คงจะเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ตัวเองเนาะเอาไปนู่นนี่นั่นตามเองนะสำหรับตรงนี้ก็จะมีจำหน่ายทั้งแบบตัว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ แล้วก็ตัว อ่าสอง pin นะขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับผมก็อย่างที่บอกนะก็คือขับได้ประมาณ เขาในใน ref เขียนประมาณ สิบหกถึงร้อย แต่ว่า suggest อย่าไปเกิน สามสิบสอง นะครับ เกิน สามสิบสอง ก็รู้สึกเหนื่อยละ หกสิบสี่ นี่ก็ยังพอถูไถนะ ก็ โฆษณาก็คือส่วนของโฆษณาเนาะการใช้งานจริงก็คืออีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับเหมาะกับการเล่นเกมไหมนะครับ มีอ่าตัว เอ ที พี เอ็กซ์ Low Latency มาให้ก็เหมาะอยู่พอสมควรนะสำหรับส่วนตัวผมก็คือใช้แค่ตัว เอ เอ ซี เพราะว่าใช้ Apple ทั้งระบบนะ ก็คือโอเคอยู่ นะครับ ก็ต่อไปนะครับ ลักษณะของเรื่องเสียงก่อนเลยถามว่าเปลี่ยนไหมนะครับ ในหลาย ๆ รีวิวเนี่ยก็คือ ก็จะบอกว่า เสียงมัน ไม่เปลี่ยนให้ความรู้สึกเหมือนต่อกับมือถือ อันนี้คุยกันตรงๆนะ ก็คือ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนต่อกับมือถือด้วย นะครับ ผมแต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือแค่อุปกรณ์ต่างคุณต่อกับคอมคุณต่อกับมือถือคนละเครื่องคุณก็ได้ character เสียงที่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยถามว่า มันมันไม่ได้ให้มันถามว่ามันแบบ feel เหมือนเสียบ แดก ไหมเสียบนู่นเสียบนั่นเสียบนี่ไหมก็คือ feel มันไม่เหมือนนะครับ ก็คือด้วยความที่กำลังมันต่ำมันก็ทำได้แค่ประมาณมือถืออะพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าจะบอกว่าเออเสียงมันเสียบเหมือนเสียบกับมือถือเงี้ยโอเคก็ใช่ นะครับแต่ว่า character คนละเรื่องนะครับคุณอย่าคิดว่าคุณเสียบกับมือถือคุณอยู่แล้วเสียงมันเป็นแบบนี้แล้วมาเสียบสายเนี่ยเสียงมันจะเป็นแบบมือถือคุณ นะครับแต่ว่ามันให้กำลังที่ใกล้ๆกันมันก็จะให้แบบ ความสเกลความสามารถมันก็จะใกล้ๆกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเนี้ยผมก็จะรีวิวจากตัวหูฟังเนาะทีเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อหูฟังแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ตรงเนี้ยก็คือตัว เอ ดี วี เนาะ ก็ก่อนหน้านี้ผมใช้กับตัวหางหนูของ Apple นะ ตัวหางหนูของ Apple น่ะขับออกมาได้เสียงที่มีมิติที่อ่า แคบกว่าแล้วก็ให้ตัวของ Timbre ให้ตัวของเนื้อเสียงที่เยอะกว่า แต่เจ้า FIIO เนี่ยอ่าพอขับปุ๊บเนี่ย ตัว Timbre เนี่ยจางลงหน่อยนึงเสียงไม่ค่อยไม่ค่อยโดดเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มิติเนี่ยกว้างขึ้น มีข้อดีคือทำให้เห็นชิ้นดนตรีได้เยอะขึ้น นะครับก็คือเอาง่ายๆคือคุณจะรู้สึกถึงรายละเอียดที่มันเยอะขึ้นแต่ว่า ตัวของเนื้อเสียงอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าอ่าของผมถ้าพูดเทียบกับผมก็คือหางหนูของ Apple นั่นแหละ นะครับอาจจะสู้ไม่ได้นะครับผมเนาะ ก็คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าจะซื้อเนี่ยก็ทำใจไว้นิดนึงว่ามัน มันไม่ได้เหมือนกับ มือถือคุณนะเออมัน มันต่างกันไปนิดนึงนะครับรู้สึกว่ากำลังขับมันจะเบาลงนิดนึงแต่ว่าอ่าให้อย่างอื่นได้ให้โทนให้บุคลิกที่เปลี่ยนไปนะถามว่าหูฟังผมยังแฟลตอยู่ไหมคำตอบคือหูฟังผมยังคงแฟลตอยู่ นะครับหูฟังผมไม่ได้เปลี่ยนโทนกลายเป็นหูฟัง iPhone นะฮะหูฟังผมแค่ มีย่านต่างๆที่ดูลึกขึ้นนะครับแล้วก็กว้างขึ้นแต่ว่าให้เขาเรียกว่าให้ punch ที่ลดลง นะครับแค่นั้นเองนะฮะหลักๆแต่คิดว่าน่าคงคงน่าจะให้ลักษณะเสียงคล้ายๆกันก็คือ punch มันจะลดลง นะครับและ stage มันจะกว้างขึ้นแล้วก็ detail มันจะเยอะขึ้น หลักๆก็คงประมาณนี้สำหรับใครที่แบบเอาเน้นจะเอาไปโฟกัสจริงจังอ่ะแบบเอาไปใช้แบบมอนิเตอร์หรือแบบไปแกะนู่นแกะนั่นแกะนี่แบบ ต้องการฟังแบบโฟกัสของตัวเนื้อจริงๆอ่ะไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ว่าใครที่ยังแบบรักษาหูตัวเองให้แฟลตอ่ะไอตัวนี้แนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนโทนหูฟังคุณมาก นะครับแค่ทำให้มันแบบเออมันมันรู้สึกว่ากำลังมันเบาลงเฉยๆแล้วก็แบบมันดูชัดขึ้นแค่นั้นเอง นะครับก็คิดว่าคร่าวๆเนี่ยคงประมาณนี้นี่แหละนะครับผมการใช้งานก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะแบตก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะ ชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะ เออ ไม่มีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างอื่นละนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อดีนะที่แลกมากับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องความสะดวกสบายนั่นแหละ เรื่องเสียงก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ กับราคา พันสามร้อย ผมว่ามันก็ เอาตรงๆว่ามันดีกว่า Beatflex ผมอะนะครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าตัวหูฟังผมด้วยนะ อันนี้มัน มันบอกกันตรงๆไม่ได้ว่ามันดีหรือมันไม่ดี มันถึง มัน มันคือการ matching แบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เหมือนคุณซื้อหูฟังแล้วคุณไม่ match กับ DAC หรือว่าแบบไม่ match กับ amp อะไรอย่างเงี้ย ก็มีผลนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็จะมีคู่เทียบกับเขาเนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัว แอล ซี บี ที ธรรมดาที่ตัว ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่างกันเยอะไหม คำตอบผมตอบไม่ได้นะ ผมไม่เคยฟังตัวเล็กนะครับ แต่สเปคต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ เจ้าตัวนี้สามารถจัมป์กับ FIIO ได้ เพราะฉะนั้นมันปรับ อี คิว กรองฟิลเตอร์ได้ นู่นนี่นั่นปรับ codec ได้ตามใจชอบนะครับ ก็ตัวนี้คือเล่นได้มากกว่านั่นเองเนาะ เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะ ตัวนั้น ห้าจุดหนึ่ง แล้วความเสถียรก็สูงกว่านะครับ รับ codec ได้เยอะกว่านะครับ มี เอ ที พี เอ็กซ์ แอล แอล เล่นเกมได้ดีกว่านะครับผม ก็ผมว่าเสียงคงจะดีกว่าด้วยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่คิดจะลองก็สามารถลองซื้อดูนะฮะ ก็ราคาก็ไม่น่าลองเท่าไหร่ ราคาใช้ได้นะ ก็ผมว่าผมน่าจะมีข้อมูลประมาณนี้นะ ที่จะมารีวิวกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหม อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถามว่าถ้าเอาไปเทียบกับพวกที่เป็นตัวเป็นบลูทูธแอมของพวก FIIO เขาอะตัวที่เป็นตระกูล บี ที อาร์ ถามว่าเทียบกันได้ไหม เอาตรงๆว่ามันเทียบกันยากครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือตัวที่เป็นตระกูล บี ที อาร์ แบตเขาใหญ่กว่า แบตเขาใหญ่กว่าเท่ากับว่าเขาสามารถส่งพลังงานได้เยอะกว่า กำลังเขาต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่พวกเรื่องลักษณะเสียงอะไรเงี้ย tonal อะไรเงี้ยคงไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบได้ก็จะประมาณ บี ที อาร์ อ่า น่าจะโซนๆ บี ที อาร์ สาม ประมาณนี้นะครับ เป็น เป็นมาคลาสเดียวกันนะครับ เป็นสินค้าในไลน์ที่แบบเทียบกันไว้นะครับ ก็แต่ว่าสเปคชิป DAC มันพอๆกับ บี ที อาร์ หนึ่ง นะ เท่าที่ผมรีวิวนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็วันนี้ผมรีวิวไว้เท่านี้ก่อน เพราะว่านึกออกเท่านี้ว่าจะรีวิวอะไรบ้างนะครับผม ก็สามารถทิ้งคำถามนะครับ หรือว่าใครไม่ถูกใจอะไรยังไงก็สามารถเม้นไว้ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ